โอ้โห อยู่ดีลิฟต์วาร์ปมาที่ได้ไงวะเนี่ย แล้วแม่งลิฟต์เก่าชิบหายด้วย มันจะไม่ถล่มไปใช่ไหมวะ โห แล้วหลอดไฟมึงนี่ก็นะ ได้มาตรฐานมากเลยไฟฉายมึงเนี่ย ยังกระตูดหิ่งห้อย เฮ้ย มันจะไม่มีประตูไหนที่มันเปิดได้เลยเหรอวะ เออ นี่ไงเปิดได้แล้ว ทำไงต่ออะ เดี๋ยวเพื่อน มานี่ มานี่ คือต้องทำไงอะ อ๋อ กดปุ่มเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ยังไม่ได้ยื่นมือเลยนี่หว่า ทำไมไฟมันติดเป็นสีเขียววะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อย่างเงี้ย เฮ้ย เหี้ย รูปหล่น เออ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มา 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 เดี๋ยวนำเอง เดี๋ยวนำเอง ไม่ต้องกลัว ใครมาเล่นไฟวะ <laughs> เออ ไม่ไปได้แล้วไหมอ่ะ อืม ต้องไป ต้องไปสินะ เอ๊ะ แล้วปุ่มอะไรสีแดงวะเนี่ย คือต้องทำไง ต้องไปกดเหมือนเอียนั้นใช่ไหมเนี่ย โอเค กึ๊บ เฮ้ย Amazing แค่กูเดินชนนี่มันก็เป็นสีเขียวแล้วเหรอวะ แปลกๆนะเนี่ย แปลกๆนะ <laughs> เริ่มจะ Amazing ขึ้นมาแล้วเกมนี้ ไอ้ยา เปิดได้ด้วย เข้าไปก่อนเลย เข้าไปก่อนเลย ไฟดับว่ะ ชิบหายแล้ว อ๋อ โอเค มาแล้ว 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 ไปต่อ ไปต่อ คือต้องเข้าห้องนี้ใช่ไหม มา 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 อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย อยู่ดีก็วาร์ปว่ะ เอาไงดีเพื่อน คือกูต้องทำยังไงต่อเนี่ย เกมมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น เฮ้ย เฮ้ย หลอดไฟว่ะ สามจุดว่ะ อุ้ยอะ เสียงโคตรดังเลย น่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวเกินไปละ น่ากลัวเกินไปละ ตามมา ตามมา กูไม่อยากเข้าไปเลย เอ้า เดี๋ยว หลอดไฟหาย มานี่ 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 นี่ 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 มีทางเดียวโดดลงมาเลย มา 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 เออ นั่นแหละ คือต้องทำอะไรต่ออะ เดินไปข้างหน้าใช่ไหม โอเค ก็ทางตันว่ะ แหม น่ากลัว เฮ้ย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 เสียงตีนเสียงตีนเฮ้ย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  เออ อะไรวะ โห น่ากลัวอยู่นะ วันนี้เราเราแบกิวนะครับได้ทำการเปลี่ยนอาชีพจากเข้าป่ามาล่าท้าผีแทน ภารกิจก็ง่ายๆแค่หาประตูที่มันเปิดได้แล้วมึงก็เข้าไปเพื่อทำภารกิจ ติ๊กหลอดไฟมันเป็นสีเขียวเท่านั้นแหละ ประตูไหนวะโอเคประตูนี้ เฮ้ย มานี่มานี่มานี่ นี่นะครับเราก็เข้ามาแล้ว นี่ไงเราก็เดินชน เนี่ยให้มันเป็นสีเขียว จากนั้น เราก็แค่ หาห้องที่มันเปิดเข้าไปได้เอ้ย เฮ้ยชอบทำให้ตกใจไปพวกนี้ ก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ก็เปิดเข้าไปนะแล้วก็ไปค้นหาเฉยๆ เฮ้ยเดี๋ยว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 เสียงใครวิ่งเสียงใครวิ่งเอาแล้วทำไมไปต่อไม่ได้เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วเพื่อนนี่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  เสียงอย่างดังเลย น่ากลัวว่ะ อ้าวพอทีนี้ขึ้นไปได้ละ อะไรวะ ไม่ make sense เลยสักนิดเดียว เดี๋ยว แล้วนี่เอาอยู่ดีไฟดับ คืออะไร ฮัลโหล คือต้องเดินไปนู่นใช่ไหมอ่ะโอเคได้ อุ้ยตาแดงๆเอาเฮ้ย เฮ้ยลงมาลงมาเป็นเพื่อนกัน ตาแดงๆคิดถึงเพลงเพลงหนึ่งครับที่ครูให้สอบนะเอ้ยมีตาสีขาวด้วย คือคิดถึงเพลงหนึ่งนะที่ครูให้สอบร้องเพลงแต่ผมเป็นคนร้องเพลงเพี้ยนนะ ก็ นั่นแหละ ว้าว แค่นี้เหรอ คือทำให้มาตกใจใช่ไหม อ๋อแล้วก็ เฮ้ยมีเรื่องเล่าอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเวลาว่างๆเดี๋ยวอัดคลิปเล่าแล้วกันมันเป็นตำนานผีตาแดงนะ เพื่อนมานี่เพื่อนมานี่คือเราต้องโดดลงไปใช่ไหม โอเค ลงมาลงมาลงมา เออเฮ้ยหายอ๋อโอเคอยู่นี่ ไงเพื่อน เฮ้ย น่ากลัวว่ะไม่ไปได้ไหม โอเคต้องมาแล้วใช่ไหม อ่าอันนี้คืออะไร คือเราต้องหาทางออกหรือยังไงอะไรไม่เข้าใจ เออเอ้ยเดี๋ยวได้ได้ยินเสียง นี่ไง ลิฟต์ ลงไปได้ไหม มานี่มานี่มานี่มาด้วยกันมาด้วยกัน เฮ้ยลงไปไม่ได้เว้ยติดอะไรวะ ต้องหาทางอื่นวะ เรามาทางนี้ ไอ้ยาเปิดได้ด้วย ไม่ธรรมดา โอเคไฟดับลงมาเลยวิ่ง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  เฮ้ย ทางตันยังวะทางตันยังวะเฮ้ยประตู ขวาร้ายซ้ายอับปีไปทางซ้ายดีกว่ามานี่เร็ว คือเราต้องทำไง เราต้องไปปึ๊บ เฮ้ย ทางออกจากบ้านว่ะ เฮ้ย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  ทำภารกิจสำเร็จว่ะ เอาว่ะ โห อะไรกันครับเนี่ย แม่ เรานี่มันเก่งจริงๆ โอ้ ข้างนอกนี่มันบ้านที่เหมือนในตัวเกมเลยนะ รู้สึกว่าเน็ตจะไม่ดีนะเนี่ยเพื่อนเนี่ย เฮ้ย คัตซีนว่ะ